การธงชัยนะคะ เป็นอย่างสูงยิ่งนะคะพร้อมทั้งคณะสงฆ์ทุกรูปนะคะ ที่ท่านได้ให้เมตตาธรรมนะคะมาทำหน้าที่ เป็นพระพิธีธรรม ในวันนี้ก็กราบนมัสการ ขอบคุณ ด้วยความเคารพนะคะเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ ค่ะก็ขอบคุณ ท่านนายอำเภอนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ พร้อมทั้ง แขกผู้ใหญ่แล้วก็ ญาติพี่น้องนะคะทั้งบ้านใกล้บ้านไกลนะคะที่ ได้มาร่วมสวดอภิธรรมในวันนี้ เป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะหลังจากที่ ส่งทางพระคุณเจ้านะคะขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยนะคะทางเจ้าภาพก็ เรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะคะ ได้ให้เกียรติ กับเจ้าภาพนะคะโดยการรับประทานอาหาร นะคะซึ่งเจ้าภาพก็คงจะ จัด เป็นโต๊ะๆนะคะให้ท่านได้รับประทานอาหารเพื่อให้เจ้าภาพได้แสดงความขอบคุณ สำหรับในวันนี้นะคะก็ขอโมทนาสาธุบุญ ขอบคุณในน้ำใจ ของทุกๆท่าน ที่มา ร่วมสวดอภิธรรมในวันนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะคะได้อยู่ รับประทานอาหารก่อนนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการนำ ศพของคุณแม่เอี่ยมนะคะสดใสไปทำการฌาปนกิจ ที่วัดเมืองสวงใหญ่นะคะก็ ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านและทางเจ้าภาพ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คงจะได้รับน้ำใจ สำหรับ ความห่วงใยในวันนี้ทางเจ้าภาพก็ขอจารึกนะคะพระคุณอันนี้ไว้ในความทรงจำตลอดไป เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านนะคะ รวมทั้ง ท่านนายอำเภอนะคะท่านรองนายกแล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนทุกท่านพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะรับประทานอาหารก่อนนะคะ เรียนเชิญทุกคนทุกท่านก็ต้องกราบขออภัยนะคะ บางท่าน ไม่ได้เอ่ยนามนะคะก็ มัน คนเขาเขียน <laughs> ก็โมทนาสาธุเอากันแล้วกันนะคะ เพราะว่า ก็อ่านตามที่เขียนมานะคะก็โมทนาสาธุก็ถือว่าได้บุญเหมือนกันถ้าหากว่านำเรียนรายชื่อใคร ขาดตกบกพร่อง หรือว่านำเรียนนามสกุลใครนะคะขาดตกบกพร่อง ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ เรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้รับประทานอาหารก่อนนะคะก็คงจะขอ พักการใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นั่นคืออะไรน้ำ
น้ำอันนี้ชาเย็นนี่นมเย็น
อ๋อ
เอาไหน
เอาโต๊ะนี้ออกไปน้ำ นี่โต๊ะนี้นะเรามีโต๊ะนี้เราเอาโต๊ะขาวมากลาง
เมื่อไหน
น้ำเย็นน้ำเย็น